สบายแล้ว มันซื้อสำเร็จโลเนี่ย
เลยเปิดนี้ได้ไหมเปิดตูนหัวได้เลย
ไม่ได้
มันสุดแล้วแล้วบอกมันสุด
มา
รับออกแล้ว
เบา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 
พึ่งพึ่งใกล้จะแหวงเลยนะ
นิดเดียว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 
หนึ่งสองสาม
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เสร็จแล้วหนึ่ง
โอ้ ห้าหกเมตรมั้งจับจับยืนเลยพี่
ใหญ่มาก
พี่รักขอดูหัวนิดนึง
หน้ากระดานหน้ากระดาน
หน้ากระดานหน้ากระดานหน้ากระดานเลยเออ
เออตัวแรกก่อนตัวแรกตัวแรก
ประมาณกี่เมตรครับพี่รักครับ ห้าหกเมตรได้ไหม ห้าเมตรแล้วกันนะ โอเคสวยงาม สี่
ห้า
สี่หนึ่งห้า
วายออกไปแล้วครับ เขาไม่ได้เอาขึ้นลูกแหวงนะ
โอ้ยสู้สู้
เอาเชือกมัดหัวไว้
มันปากไว้ดูแล้วเป็นแผลเมื่อเช้าเนี่ยต้องไม่โฉกมันเจ็บ
หนึ่งสองสาม
ดึงไว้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  ต้องถึงพร้อมกันเดี๋ยวพักให้มันเหนื่อยเดี๋ยวพักให้มันเหนื่อยแป๊บนึงผมก็ เอาตัวนะครับนักข่าวครับ อันนี้พื้นที่ส่วนตัวครับแต่ย้อนแต่ย้อน
ไม่ย้อนแล้วกูว่า
ยืดยืด
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
จะใหญ่กว่าเมื่อกี้ ต่อ
มันไม่มีแรงนะเนี่ย ปล่อยเลย โอ้ย
แป๊บนึงนะพี่
สิบห้าฟุตพอดีว่ะ
เท่าไหร่
ห้าฟุต
สิบห้าเนี่ย
ห้าเมตรห้าสิบแปด ห้าเมตรห้าสิบเจ็ด
เจ็ดครับ
หนึ่งฮะ
ฟ้าไม่ได้ทำอะไรเลยลูกฟ้าถ่ายภาพอย่างเดียวลูก